สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer TV นะครับสำหรับคลิปนี้นะ เราก็จะมา Preview เกมมือถือที่กำลังจะเปิดในวันที่ แปด พฤศจิกายนนะครับ ก็นั่นก็คือเกม Shield Hero Rise ในเซิร์ฟ Global นะครับ หรือว่าเกมผู้กล้าโล่ผงาดนั่นเองนะ ก็สำหรับเกมนี้เนี่ย มันเคยเปิดในเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันมาก่อนนะครับอ่าผมก็เคยได้ไปลองเล่นมาพักหนึ่งนะ ก็จะเป็นแนวกาชาจัดทีมนะครับอ่าเรื่องราวจากการ์ตูน ผู้กล้าโล่ผงาดเลยใครเคยดูอนิเมะเรื่องนี้บ้าง ก็เดี๋ยวรู้สึกว่าตอนช่วงเกมเปิดนะครับ จะมีอนิเมะผู้กล้าโล่ผงาดซีซั่นสามออกมาพอดีนะ แต่ว่าตัวละครในเกมเนี่ย มันจะมีตัวที่เราไม่รู้จักอยู่หลายตัวนะครับ แต่ว่าตัวละครหลักๆเนี่ยมากันครบนะ ทั้งตัวเอกอย่างผู้กล้าโล่นาโอฟูมินะครับลัฟทาเลีย ดักคูนตัวน้อย ตัวน้อยหรือเปล่าทำไมเพิ่มจัง <laughs> นะหรือจะว่าจะเป็นฟิลโลนะครับ หรือจะเป็นผู้กล้าหอกโมโตยาสึนะหรือจะเป็นยายตัวร้าย อย่างไมใช่ไหมมันชื่อไมเออแล้วก็ผู้กล้าดาบ ผู้กล้าธนูนะครับ ก็คือน่าจะมาครบแหละสี่ผู้กล้าศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เจ็ดผู้กล้าศักดินานะครับรู้สึกว่าหลังๆจะมีผู้กล้าเขียวผู้กล้าพัดอะไรแบบนี้ด้วยนะครับอ่ะก็สำหรับตัวเกมนะครับ มันก็จะเป็นแนวกาชานะมีระบบสุ่ม มีตัวละครระดับ R ระดับ เอส อาร์ ระดับ เอส เอส อาร์ นะครับ ซึ่งตัวละครระดับ เอส อาร์ เนี่ยมันสามารถอัปเกรดเป็นตัว เอส เอส อาร์ ได้ด้วยนะครับ คือจากสีม่วงนะขึ้นไปเป็นตัวสีทองได้นะครับ โดยที่แต่ละวันนะครับ มันก็จะมีแจกเหรียญแล้วก็แจกไอตัวตั๋วสุ่มนะครับ เนี่ย ส่วนมากจริงๆเล่นตอนนั้นผมไปเล่นเนี่ย สายฟรีก็เล่นได้หลายหลาย เอส อาร์ อยู่เหมือนกันนะ เออ คือเนี่ยมันก็จะมีแบบกิจกรรมให้เราทำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภารกิจต่างๆ รายวันรายสัปดาห์ภารกิจกิลนะครับ แล้วก็พอได้เหรียญทองมาเนี่ย มันก็เอามาซื้อไอ้ตั๋วกาชาได้นะครับ อ่าแล้วก็รับของรางวัลจากเพื่อนอะไรแบบนี้มันมันมี quest mission เยอะแต่ตอนนั้นผมไปเล่นอ่ะมันเนื่องจากมันเป็นภาษาไต้หวันเราอ่านไม่ออกนะครับ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยมีระบบนี้ด้วยฟักไข่นะครับ ก็คือเราใช้เหรียญทองในการซื้อไข่มา ก็มีโอกาสได้ตัวละคร เอส เอส อาร์ เหมือนกันนะครับ หรือบางทีก็ได้เป็นตัว เอส อาร์ นะ ตรงนี้มันจะเหมือนกับในการ์ตูนเลยที่แบบเราได้ฟิโลมาใช่ป่ะเฮ้ยตัวนี้ตัวอะไรเนี่ยค้างคาวค้างคาวหรือกระต่าย ได้เป็นค้างคาว มันจะมีตัวแบบอ่าเป็นเหมือนสัตว์ธาตุนะครับ แปลกๆหลายๆตัวนะ ที่เราไม่รู้จักในการ์ตูนนะครับ อาจจะเป็นจากในหนังสือหรือเปล่าจากใน light novel นะ ซึ่งผมก็ไม่เคยอ่าน เคยดูแต่เมะมัน อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นระบบสุ่มกาชานะ ปึ๊บ สุ่มไปก็คือการโยนเหรียญให้เจ๊คนนี้เจ้าของร้าน แล้วเขาก็จะโยน scroll มา ก็ถ้าเกิดมันออกตัว เอส เอส อาร์ นะครับ มันก็จะออกสีรุ้ง อ่า แบบนี้เลยนะเนี่ย เห็นคัมภีร์สีรุ้งใช่ป่ะ นะ เออ ตรงนี้ก็จะได้ตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ นะครับ อ่า ถ้าเป็นตัวนี้ น่าจะเป็น ตัวนกหรือเปล่า เป็น เออ เป็นน้องนกปิดตา นะครับ อ่ะ ก็จะมีอยู่หลาย ๆ ตัวที่แบบเราไม่รู้จัก อย่างตัวนี้เราก็ไม่รู้จักนะครับ อ่ะ แล้วก็ตัวระดับ เอส อาร์ ก็จะเป็นสีม่วงนะครับ แล้วก็ตัวระดับ อาร์ เป็นสีน้ำเงินนะ ตู้กาชาเนี่ยมันก็จะมีทั้งตู้รวมแล้วก็ตู้ pick up นะครับ โดยที่จะบอกไว้เลยว่ามันจะมีบางตัวนะ เอส อาร์ นะครับที่เก่งเก่งเหนือระดับ เอส เอส อาร์ อีกนะแต่ เอส เอส อาร์ บางตัวก็ห่วยก็มีนะครับอ่ะก็เดี๋ยวในส่วนตรงนี้ผมพอมีข้อมูลตอนที่ไปลองเล่นอยู่ แล้วก็มี ตัวที่ผู้เล่นคนไทยที่เขาไปเล่นอยู่ในเซิร์ฟไต้หวันเนี่ยเขาเคยแนะนำไว้ ซึ่งมันเป็นข้อมูลจากกลุ่มเก่านะ แต่ก็เอามาพออ้างอิงได้นะว่าตัวไหนที่แบบน่าป้าน่าใช้ก็เอาไว้เดี๋ยวตอนช่วงเกมเปิดเนี่ยเดี๋ยวผมทำไกด์แนะนำให้อีกทีนะครับว่าเราจะสุ่มตัวไหนเพราะว่า ดูจากตัวมันมาคือเขามันเป็นแผ่นหลังๆแล้วไงมันก็ดูจะงงๆนิดนึงนะ ทีนี้เราจะไปดูระบบเกมนะครับ ระบบเกมมันจะมีทั้งการลงด่านธรรมดาลงพวก quest mission นะครับ ลง dungeon แล้วก็ PVP PVP มีทั้งแบบ PVP ทีมเดียว แล้วก็ PVP สาม ทีมนะครับ เพราะฉะนั้นตัวละครเนี่ยเราต้องมีอย่างน้อยๆสิบสอง ตัวไว้ใช้นะครับ อ่านี้เดี๋ยวเราลง dungeon ให้ดูนะครับ คือเกมนี้มีทั้งระบบด่านฟาร์มมีอะไรเยอะมากเลยนะ คือตอนไปเล่นไต้หวันเสียดายมากเลยว่าอ่านไม่ออกนะครับ คือได้แต่กดมั่วๆไปแล้วก็ตามที่เขาเคยแนะนำกันนะ อ่าระบบเกมมี auto ให้นะครับ มี cutscene การใช้ skill นี่สี่ฤดูผกผัน ของผู้กล้าพลัด หนูกลาส อ่าแล้วก็ตัวนาโอฟุมิ คือระบบเกมนี้มันจะจัดทีมลง สี่ ตัวนะครับ คือตัวละครจะยืนเรียงกัน แล้วก็ตีไปทางด้านข้างนะครับ ด้านด้านขวา แล้วศัตรูมันก็อยู่ทางขวาตีกลับมาทางซ้ายนะครับ โดยที่การโจมตีที่เป็นบางอันเนี่ยมันจะตีแล้วติดตัวโล่ที่อยู่หน้าสุดนะครับ ตัวแท้งนั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีตัวละครบางตัวที่ใช้เวท มันก็จะโดนทุกตัว หรือว่าสามารถใช้เวทยิงข้ามตัวแรกมาได้นะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยช่วงต้นๆน่ะตัวที่ยิงข้ามกันมันจะมีน้อย มันจะมีระบบแบบเหมือนการ อ้อมไปตีด้านหลังอะไรแบบนี้ ตัวที่เป็นคลาสที่เป็นแทงข้างหลังได้ หรือว่ายิงเวทข้ามตัวโล่ไปได้นะครับ เพราะว่าโดยส่วนมากตัวโล่อะมันจะถึกทุกตัวนะครับ อ่าแล้วก็สำหรับเกมนี้ตัวผู้กล้าโล่เรานะ ที่เป็นตัวหลักที่เขาได้มานะครับ มันก็สามารถเปลี่ยนโล่ได้ด้วยนะอ่ะอันนี้เดี๋ยวผมลองสู้บอสให้ดูนะครับ บอสของ dungeon นะตัวนี้จะมีพวกของรางวงรางวัลเศษชิ้นส่วนอะไรแบบนี้ด้วยนะครับ มีเหรียญทองด้วยที่เอาไปแลกตั๋วกาชาได้นะครับ เดี๋ยวเราเอากลาสออกแล้วเอาผู้กล้าดาบลงไปแทน อิสกิป่ะอิสกิผู้กล้าธนูนี่ป่ะผมจำชื่อผู้กล้าดาบไม่ได้ อ่ะแต่ว่าที่สำคัญเลยเกมนี้ตัวฮิลต้องมีนะ คือปกติเนี่ยบางครั้งผมก็ใช้ผู้กล้าโล่แล้วใส่โล่ใบไม้นะครับ คือมันจะเหมือนในการ์ตูนอนิเมะเลยนะ เปลี่ยนโล่เป็นโล่ใบไม้ฮิลได้นะครับ เนี่ยแล้วก็ถ้าเปลี่ยนโล่เป็นโล่อื่นเนี่ยมันก็จะเสริมความสามารถอย่างอื่นนะครับ คือความสามารถโล่มีโคตรเยอะเลยนะเห็นไหมเอาเปลี่ยนเป็นโล่หมาสองหัวก็ได้นะ ที่แบบจะทำการกักศัตรูได้นะครับ โล่เชือก หรือว่าโล่อันนี้ก็ได้โล่แข็งแกร่งนะครับ โล่ผึ้งก็มี มันมีหลายโล่มาก จนจนแบบเล่นเล่นแล้วมันมีอัพสายของมันด้วยนะ คือแบบเกมมันลึกมากกว่าที่คิดนะครับ ไม่ได้ง่าย <laughs> แต่มันแต่มันลองไปเล่นมาแล้วมัน ขนาดอ่านไม่ออกยังแบบโหอินน่ะ นี่มีปลาไอ้นี่ด้วย ไอตัว monster ลูกโป่งสีส้มอ่ะ แล้วก็ใช้ shield คุมศัตรูไว้ เหมือนตอนที่ในการ์ตูนมันสู้กับไอ้นี่เลยอ่าตัวโมโตยาสึนะครับที่ PVP กับโมโตยาสึขังมันไว้แล้วปล่อยลูกบอลเข้าไปกัด อ่าตรงนี้เราเปิดระบบ auto ได้นะถ้าพลังเราเหนือกว่าบอสหรือว่าเหนือกว่าศัตรูนะครับ อ่าแล้วก็ตรงด้านซ้ายล่างมันจะมีเก็บเกจด้วยนะก็คือใช้พอเกจเต็มนะครับมันก็จะใช้ skill ไม้ตายของ ตัวนาโอฟูมินะเป็นโล่โทสะนะครับ นั่นแหละแต่ว่าหลังๆผมว่ามันน่าจะมีโล่อื่นอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แต่ที่แน่โล่โล่โทสะกับไอออนไมเดนมันก็โคตรเท่แล้ว อ่ะส่วนน้องปลาข้างหลังนี่เราก็ไม่รู้ว่ามันในการ์ตูนมันคือตัวไหนนะครับเพราะว่าในเมะเรายังไม่เคยเจอนะ น้องต่ายนี่ก็เหมือนกันจะเราจะรู้จักแค่ตัวละครของ ภาคหนึ่งภาคสองนะครับส่วนตัวอื่นเราไม่รู้นะ แต่ตัวหลักๆมีอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นระบบลง Expedition นะครับเนี่ยเราก็จัดทีมลงไปนะสี่ตัวตัวละครนะครับมีเยอะมากเราไม่ต้องกลัวว่าไม่ได้ใช้นะได้ใช้กันหมดนะครับเพราะตัวละครแต่ละตัวมันจะมีความสามารถต่างกันนะครับ แต่หลักๆแล้วนะตัวฮิลตัวฮิลหนึ่งตัวเวทเวทหมู่หนึ่งนะแล้วก็ผู้กล้าโลต้องลงอยู่แล้วนะครับ ตัวพระเอกไม่ลงได้ไงอ่ะตรงนี้ก็จะเป็นด่านฟาร์มนะครับเป็นเหมือนไม่ใช่ด่านฟาร์มเขาเรียกว่าด่านสำรวจนะครับ Expedition ด่านฟาร์มที่แบบเป็นฟาร์ม อี เอ็กซ์ พี ฟาร์มอะไรแบบนี้ก็มีนะ อ่าตรงนี้ก็จะเป็นแบบ Expedition นะครับคือเดินสำรวจพื้นที่นะครับอยู่ที่ว่าเราจะเจออะไรมีของอะไรอยู่ในด่านบ้างนะครับก็เก็บมาได้มี monster อะไรแบบนี้แต่ว่า monster ก็เป็น monster ง่ายๆแหละคือพลังมันเยอะแต่หน้าตามันก็คือ monster ง่ายๆธรรมดานะครับ ไป เทนบูโฮริงสี่ฤดูผกผัน มันชื่อ skill นี้ป่ะวะ <laughs> จำไม่ได้นะดูนานแล้ว อ่ะก็ประมาณนี้แล้วก็จะมีเหรียญของการ Expedition นะครับแล้วก็ไปแลกเป็นของอะไรแบบนี้แหละ โอ้มีกับดักด้วย เปิดหีบได้ของแล้วก็เนี่ยเป็นประตูมันจะเป็นชั้นๆไปนะตอนที่ผมเล่นถ้าจำไม่ผิดมันจะเป็นชั้นนะครับเหมือนแบบเราเล่นขึ้นไปชั้นหนึ่งชั้นสองไล่ๆขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยน่าจะมีถึงสิบชั้นนะคือจำไม่ได้แล้วเคยเคยเล่นไว้นานแล้วนะครับถ้าเกิดใครอยากดูแบบ gameplay เยอะๆก็จริงๆใน channel อ่ะในในส่วนของไลฟ์อ่ะผมเคยไลฟ์ไว้เกมนี้ประมาณแปด แปดไลฟ์นะครับ ก็สามารถหามาดูได้อ่ะส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของการ PVP แบบสามทีมนะครับ อ่ะเป็น arena สามทีมจริงๆมันมี arena ธรรมดาคือหนึ่งทีมต่อหนึ่งทีมนะสี่ต่อสี่แต่อันนี้จะเป็นจัดสามทีมนะครับสิบสองตัวลงไปเจอกันแล้วก็พื้นหลังเนี่ยมันเป็นเหมือน โซนหมู่บ้านหรืออะไรก็ไม่รู้หรือเป็นแต้มโชว์เฉยๆผมก็ไม่แน่ใจนะคิดว่า น่าจะน่าจะแต้มเฉยๆหรือเปล่าแต่มันวางบนหมู่บ้านแต่ละจุดเลยนะ เออก็ต้องไปดูอีกทีเพราะว่าตอนนั้นไปเล่นเนี่ยอ่านไม่ออกจริง รู้แต่ว่าชนะกับแพ้แค่นั้นแหละ อ่าเนี่ยเราก็จัดสามทีมลงไปนะครับคือระบบที่แบบสู้สามอันอย่างเงี้ย คือเราเอาชนะแค่สองทีมก็พอไม่จำเป็นต้องชนะสามทีมนะครับ อีกทีมหนึ่งเราปล่อยเป็นทีมอ่อนไปก็ได้ แล้วก็จัดสองทีมนะเบื้องต้น แต่เดี๋ยวหลังๆเนี่ยตัวมันเยอะนะครับ แล้วก็ up level มา มันก็จะจัดได้สามทีมนะ แรกๆตัว เอส เอส อาร์ ก็จะเก่งนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวพอช่วงที่อัปเกรดอัพอะไรขึ้นมาได้อะตัว เอส อาร์ บางตัวก็จะเก่งกว่าขึ้นมานะ เออ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งแบบตัดสินใจว่า เอ้ยตัว เอส อาร์ ไม่เจ๋งนะ เกมนี้ตัว เอส อาร์ เก่งนะครับ มีตัวดีๆอยู่ นี่ไง มีไม้ด้วย ไม้รู้สึกจะเป็นตัวดาบนะครับ แล้วก็ใช้เวทไฟได้ด้วยนะครับ ก็คือยิงข้ามได้ แต่เวลาตี คือมันจะมี skill ให้เลือกนะ เลือก skill หนึ่ง skill สอง แล้วก็ ulti อะไรแบบนี้นะครับ อืม เพียงแต่ว่าเรา auto ก็ได้นะ อย่างที่บอกนะครับ คือมันเล่นง่ายนะ แต่ว่ามันจะไปหนักเรื่องการวาง วางตัวแล้วก็การอัพตัวมากกว่านะครับ ก็จะทำให้พลังอ่ะมันต่างกัน แล้วก็ทีมอ่ะถ้าเกิดแบบเราสุ่มได้ตัวไม่ค่อยไม่ค่อยเจ๋งเงี้ย ตัว tier ต่ำๆเข้ามา มันก็จะสู้คนอื่นได้ลำบากนิดนึงในช่วงกลางๆนะครับ นี่ cutscene หนูฟิลโลใช้เวทลม โอ้โหนี่ขนาดตัวไม่รู้จัก ตัวแม่ชีใช้โซ่อะไรไม่รู้อะแล้วมีเหมือน barrier ขึ้นเลย เนี่ยไอ้ตรงนี้เราผมอ่านไม่ออกเลยนะ คือได้แต่เล่นมั่วๆไปนะครับเสียดายมากตอนนั้น เดี๋ยวถ้ามาเซิร์ฟ global คราวนี้ก็น่าจะอ่านออกแล้ว เพราะว่ามันจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ก็จะมาทั้งในระบบ Android และ iOS นะครับ อ่า มาพร้อมเลย ก็ตอนนี้ก็ลงทะเบียนล่วงหน้าไว้ได้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยววันที่แปดเจอกันนะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ขอลาไปเท่านี้ก่อนละกัน หากใครที่ชอบนะ ก็อย่าลืมกดไลค์